สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตามสบายกับนายโป้งเช่นเดิมครับ แล้วก็เชฟออมคนเดิมครับผม ทำอะไรครับเชฟวันนี้
วันนี้ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ ดูวัตถุดิบ ก็หมูป่าจาก ดอยมูเซอร์ตากนะครับ อือหือพริกแกงแบบนัวๆเลยครับ ถึงใจแน่นอนครับ ผัดเผ็ดหมูป่าวันนี้
ซีดมีซีดแน่วันนี้
มีซีดแน่
แต่นานแล้วนะเจ้าหอยยักษ์ เขาไม่ได้ตำขายมาปีสองปีแล้วนะ ใช่ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นตอนนั้นน่ะพี่น้อยทำแต่เขาไม่ได้ทำมาปีสองปีแล้ว
ครับ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับ
ไปทางนู้นเปล่า
ครับหมูป่าลงไปแล้วครับ อือหือหนังหนามากเลย ถ้าฟันไม่ดีเนี่ยมีหักครับผม ไม่รู้ป่าแท้หรือป่าเทียมไม่รู้
เขากำลังนี้นี้นี้อยู่
อือหือสีสันนะครับ สุดยอดเลย โอ้ย เตาก็ เดี๋ยวนะครับ เตามันดิ้นครับ เบามือหน่อยเชฟ เดี๋ยวเตาแตก
ไม่ใช่เตาแตกขาหัก
ครับเดี๋ยวรอดูตอนเดือดพุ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 ด อ๋อเชฟปรุงแล้วครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง รอกระบวนการ
น้ำน้ำมาเดือดก่อน
ใส่ผักแล้วก็ใส่น้ำสักนิดหนึ่งฮะ เตานี่ก็ ต้องเหยียบนะครับ เตา ไม่เหยียบไม่ได้ครับ มันจะคว่ำมาฮะ ขั้นตอนการปรุงเมื่อกี้เราไม่สามารถที่จะออกอากาศได้นะครับ เพราะว่ามัน
สูตรใครสูตรมันครับ
สูตรใครสูตรมันนะฮะ แต่สุดท้ายคืออร่อยแน่นอนครับ เติมน้ำนะครับ
เดี๋ยวรอมันงวดแป๊บนึง โอเค
ครับผมรอน้ำเดือดครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายกัน ครับเดือดแล้วครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปเลยครับ มาแล้วครับ ผักโรยหน้า กลิ่นหอมมากเลยครับ เดี๋ยวเราขั้นข้ามขั้นตอนไปรอดูตอนการชิมเลยนะครับ ขั้นตอนการชิมนะครับ เดี๋ยวให้เอ็มชิมให้ดู เอ็ม โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ ครับ
เดี๋ยว
ก็เหมือนเดิมครับก็ทำกับข้าวแบ่งกันกินนะครับ คนละถุงสองถุง
ลวกปลาครับ
ไอของผมครับอันนั้นเดี๋ยวไว้ก่อน
ผม
<laughs>